ก่อนครับ ทองประกายแสดครับเวอร์ชันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็วันนี้บวงสรวงทองประกายแสดนะคะ บทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธาซึ่งก็เป็นการนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่เคยบอกหลาย ๆ ครั้งนะคะว่า เวลาที่เราหยิบบทประพันธ์เรื่องไหนมาทำก็ตาม เราจะไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาแล้วกี่ครั้ง แต่เรารู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้ แล้วก็ เป็นเรื่องที่แบบ เรียกว่าอะไรคะร่วมสมัยมาก ๆ คือตั้งแต่ ตอนที่เขียนคุณสุวรรณีเขียนไว้มาถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเก่าเลย เป็นความกล้าหาญของนักประพันธ์ในยุคนั้นจริง
ครับ
ๆ นะคะ ทองประกายแสดก็จะเป็นเรื่องราวของทองดีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีชีวิตไปตามโชคชะตา บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือโชคมันคือดวง หรือมันคือตัวเองกันแน่นะคะ นางก็เป็นผู้หญิงที่ มีความสวยเป็นอาวุธ แล้วก็ เผชิญชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นตัวละครที่คนดูอาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกโมโห รู้สึกอยากจะหยุมหัวนางนะคะ ก็จริงๆแล้วนางก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีความรักดีๆ อยากจะมีชีวิตที่ดีๆ เหมือนกับผู้หญิงทุกๆคนเหมือนๆกัน
ทำไมต้องเป็นใบเฟิร์นพี่ชอต
คนอื่นไม่ว่างค่ะ
ทำไมไม่เป็นเฟิร์นคะพี่เอส โยนคุณเรียกโยน
เออ
นาทีนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเหมาะที่สุดแล้วครับในเชิงของการทำงานที่ทำงานร่วมกันมานะครับก็นึกถึงเขาคนแรกเลย แล้วก็รอคิวกันมาเป็นข้ามปี
โห5 ปี
ครับ
ตายตั้งแต่เวลา5 ปีที่รอใบเฟิร์นนี่มันพัฒนาบท อะไรขนาดไหนฮะในการคัดเลือกสามีแต่ละคนมาสำหรับใบเฟิร์น
สามีแต่ละคนเหรอครับ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ <laughs> ไล่สามีในเรื่องนี้9 คนนะครับตั้งแต่คนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า
9คน
วิบากกรรมของทองเลย <laughs> นะครับก็ อันนี้น่าจะอยู่ครบนะครับมีโอ๊ตกลับมาแล้วนะครับก็สำหรับผู้ชายก็จะมีความ หลากหลาย มากๆมีทั้งหนุ่มเซอร์ที่เป็นรักแรกนะครับรวมไปถึง ผู้ชายที่เข้ามาหลอกลวงผู้ชายที่เข้ามาให้ความหวังผู้ชายที่เป็นรักแท้ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็ต้องเดินต่อไปจนถึง จุดสุดท้ายของชีวิต แต่ไม่ได้หมาย
ไม่ได้ตาย
เสียชีวิตไม่ได้ตายนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเขาครับ
จริงๆสำหรับใบเฟิร์นมันหนักกว่าการแก้วแค่ไหน
ต้อง ใบเฟิร์น
มันคนละทางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตีความที่พอมันเป็นบทโทรทัศน์แล้วก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งคนว่ามันมีความ dark comedy คนได้เล่นอะไรที่แบบ คนว่ามันมีความตรงมีความลุยของคุณทองดี ถ้าเกิดฉายแล้วทุกคนจะได้เห็นอะไรเงี้ย แล้วก็คนว่ามันคนโชคดีที่ร่วมงานกับนักแสดงมากๆ หลายคนมากๆมากฝีมือทุกคนพระเอกทุกคนของเฟิร์นค่ะคุ้มคนดูสุดๆคนบอกเลย
กับ 9คนมันต้องรับมือยังไงบ้าง
การ
รับมือไม่ไหวเลยค่ะแต่ละคน
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงในการรับศึกกับสามีทั้ง9คนมาคุณละแบบหมดเลยตามที่พี่เอ็นบอก
ขึ้นคิวแรกกับแต่ละท่านก็จะมีความแบบต้องรับมือใหม่ๆเพราะแต่ละคนก็จังหวะการแสดงก็ไม่เหมือนกันแล้วก็มากันแบบทุกคนทำการบ้านมาแบบแน่นมากค่ะพระเอกคนคือแบบเล่นดีทุกคนอ่ะต้องเล่นทั้ง2-3คิวถึงจะรู้ว่าอ๋อพี่ๆเขามาแนวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสนุกค่ะ
พอเปิดมาหลายคนอยากเป็น stand-in แทนเธอ
ก็อยากให้เป็นเหมือนกันค่ะ
ต้นหอมไง
พี่หอมมาอยู่ไหนแล้วล่ะ
นี่
อยู่หลังในเลยมา เล่าสิ
เอาแก๊งผู้หญิงก่อนแก๊งของเรามีใครบ้างนะมีต้นหอม
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเรา
เอาพุ่งกลับก่อนไหม
อ่ะพูดว่า
พี่ปูก่อน
เป็นยังไงบ้างกับความคาดหวังของคุณที่ว่ามันต้องแบบที่ต้นคำว่าแรง
มันก็แรงแต่ว่าคราวนี้เราจะค่อนข้างปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็มีความเป็น dark comedy ปัญหาก็คือเรื่องบทนี่แหละที่แบบว่าเราทำแล้วเราก็แบบพอเราไม่พอใจเรายกทิ้งกันไปหลายหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยมาถึงใช้เวลานานในการพัฒนาบทไปเรื่อยๆนะ ปัญหาของพี่ก็คือทุกครั้งเวลาเปลี่ยนผัวแต่ละครั้งเนี่ยพี่จะต้องปรับ
สามี
สามีครับ
ผู้ชายเปลี่ยน
เราเปลี่ยนผู้ชายเราจะต้องปรับโหมดทุกครั้งที่แบบเพราะเราไม่รู้ว่าคนใหม่จะมายังไง location จะเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นเนี่ยเขาจะเผชิญทั้ง9คนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบการทำงานในการเริ่มต้นผู้ชายแต่ละครั้งเราก็ต้องแบบคอยปรับคอยอะไรอย่างเงี้ยภาวนาให้ผู้ชายรวยเร็วๆเพราะเราจะได้เจอ location ติดแอร์อะไรเงี้ย
จริงๆพี่กูกดดันมาว่าต้องกลับมาสร้างตำนานให้ใบเฟิร์น
ไม่กดดันเลยครับเพราะว่า ตำนานไม่ตำนานพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำของพี่เท่าที่พี่คิดได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่คาดหวังแล้วไม่ได้แล้วมันเจ็บอ่ะพี่ก็เลยเฉยๆแต่ก็ทำเต็มที่อ่ะ
ก็เป็นความสนุกมากกว่าค่ะในการเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของ
ทีมตั้งแต่หลงไฟใบไม้ที่ติดปิว
เรา เรียกว่าอะไรดี <laughs> สีอะไรดีค่ะก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ทุกคนก็ตั้งใจทำดีที่สุด
เริ่มจากผู้ชายของทอง
ผู้ชายเอาคนแรกเลยค่ะ
แนะนำเอา
คนแรก
คุณมาก่อน
ตามลำดับของสามี
คนที่หนึ่ง
โอ้โห ไม่ต้องเกินเราอ่ะ
พี่ก้าวขยับพี่ก้าวขยับไปตรงกลางครับ
ไม่
ค่อยได้ยินนะครับผมบังหูอยู่
สามีคนที่หนึ่งรีวิว character ตัวเองค่ะสั้นๆ
ครับ
แซ่บยัง
เอาให้มีมนะก้าวให้มี
ตั้งใจจะพูดประโยคเดียวแล้วเดินไป
สามค
ไม่เอาประโยคที่เตรียมไว้เมื่อกี้
ได้ครับโอเคครับจัดไปน้องซ้ายโอเคมาอะไรนะ
ำให้
รีวิว
ครับ
character เรา
ชื่อพิสุทธิ์ครับในเรื่องฮะชื่อพีท ชื่อจริงชื่อพิสุทธิ์ครับ ก็ โอ้มันก็สักพักแล้วเหมือนกันนะโอ้โห เป็นหมายถึงจำไม่ได้ เดี๋ยว ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนะฮะที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่เรา ก็ บ้าๆหน่อยแล้วก็จะเจ้าชู้หน่อยแต่ว่าพอเรามาเจอทองนี่ก็คือเหมือนเป็น รักแรกของเราเหมือนกันนะครับใช่ครับ ก็เลยเหมือนแลกเปลี่ยนความเป็นรักแรกของกันและกันนะครับ
แลกเปลี่ยน
หมายถึงว่า ใช่เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับประมาณนั้น
รักแรกรักสอง
ใช่
รักสองคือ
สามีที่สองพี่เอียงครับพี่เอียง
รักสอง
รักสองคือ
อะไรนะ
รักสอง
พี่เอียง
ยังไม่
ใครสอง
เอียงมาเอียง
ยังไม่มา
ยังไม่ไป
เลยค่ะ
พี่เต๋าเลยข้ามนะโอ้โหคนนี้
รักสาม
คนที่สามพี่เต๋าต้องเข้ามาตรงกลาง
เชิญครับ
ว่าไงครับ
รีวิว character ตัวเองสั้นๆค่ะพี่เต๋า
คนดีครับ
อะไรคะ
เป็นคนดีครับ
คนดี
คนดีไม่มีฮะ เป็นเสี่ยครับ เสี่ยบุญครับ หัวคนที่สามครับ โอเคนะ โอเคนะพอแล้วนะคนที่สี่นะฮะ
เออบทเป็นยังไง
เขาเปิดการแก้วอยู่ไม่ใช่การแก้ว
ก็คนดีฮะ คนดีครับ แล้วก็ส่งมาให้น้องชายนะเอามาเลย
ครับผม
คนที่สี่ผู้ชายคนที่สี่
รับบทเป็นสารวัตรมิตรนะฮะเป็นน้องชายของเสี่ยบุญพี่เต๋านะครับ ก็เป็นคนดีไม่แพ้กันครับ
คนดีในแบบฉบับพี่ชาย
คนดีแบบฉบับแตกต่างจากพี่ชายเล็กน้อย แต่ก็ยังดีอยู่ เวลาอ่อนโยนก็อ่อนโยน เวลารุนแรงก็รุนแรงเร่าร้อนนะครับ
ความน่าร้อนไปไหนพี่สุด
เราร้อน
ดูเองดีกว่า ผมเล่นผมก็ยังอายเองเลย
ต่อไป
โอเคครับผม
สี่ค่ะ
ครับผม ชื่อมนตราครับ เป็นนักดนตรีครับ เป็นคนดีกว่าที่ผ่านๆมา
แต่เรื่องนี้มีแต่คนดี
เลเวลไหนเลเวลไหน
เรื่องนี้มีแต่คนดีครับ ใครบอกว่าเรื่องนี้มันแซ่บอะไร เรื่องนี้เป็นละครแบบคุณธรรมใช่
เดี๋ยวก่อน
ถ้าทุกคนเป็นคนดีดูหน้าพี่ก้องด้วยพี่ก้องเลยดีแค่ไหนวะ
ก็คือดีที่สุดเลย
ดีที่สุด
ดีที่สุด ความดีนี่ไล่ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8
เราจะส่งผลกระทบต่อใจตรงนี้บางคนก็ต้องต่อใจเขายังไงตรงนี้
เราแบบเป็นรักแท้รักแท้ของเรา เรารักเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ต้องดูในเรื่องว่าเขาจะแบบสมหวังกันไหมแล้วกัน
โอเค
คนต่อไป
ตั้งแต่เช้า
พี่โอ๊ตไม่อยู่
คนที่หก
เราไม่อยู่
ตาม
ตามครับ
พี่โอ๊ต
โอเคคนที่เจ็ดค่ะ
คนดีไม่ดีแค่ไหน
คนดีเหมือนกันครับ
เราคนดีกว่าที่ผ่านมา
ก็เป็นคนดันเด็กอยู่คือเราจะมี
เป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับแล้วเราก็จะมีการ cast เด็กอยู่เรื่อยๆส่วนวิธีการ cast เนี่ยมันก็จะต้องแบบค่อนข้าง intense เข้าไปนิดนึงมันดีครับ
ยากไหมยากไหมยากไหมการที่ต้องดันเด็กอ่ะ
โอ้ยทำการบ้านอยู่ 3-4 ปีครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตมากๆเพราะว่าแบบเรื่องของคือถ้าจะให้เลือกระหว่างเธอกับนอนเนี่ยขอเลือกนอนกับเธอดีกว่าครับ ยังไม่ก้าวมาครับเมื่อกี้ก้าวบอกให้พูดโค้ดนี้ ก้าวไปไหนแล้ว
เรื่องนอนกับเธอดีกว่า
ใช่ก็คือเป็นผู้กำกับครับผมแล้วก็เราเป็นคนที่ พาเขาเข้าสู่วงการ
เป็นพี่กู
ไม่เป็นพี่กูครับเป็นพี่กูไม่ได้ครับ
ทำไมเป็นพี่กูไม่ได้อ่ะเขาเป็นผู้กำกับพี่กูเป็นผู้กำกับ
คนนี้ใจร้อนไม่ได้ เขาขี้ร้อนด้วย
ขี้ร้อนด้วย
ครับผม
นี่คุณโอ๊ตปราโมทย์ก็เป็นคนชงมา
ใช่พี่โอ๊ตปราโมทนี่เป็นคน ไปสรรหาเด็ก เข้ามา cast งานที่
นั่นก็เป็นคนดียิ่งกว่าให้โอกาสเด็ก
ใช่ครับ ก็แผนก cast งานก็เราจะไม่มีคนเยอะครับ ผมคนเดียว ใช้ห้องมืดๆพอ อะไรอย่างนี้ไปดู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 พี่จะฟังกันให้จบเรื่องเลยเหรอครับ
ละครเรื่องนี้น่าจะ on วันอาสาฬหบูชา
โอเคครับ
ที่
เดี๋ยวเราไปเป็นสามีคนต่อไป
ที่7
8
หมดแล้วครับพี่อาร์ตครับ พี่อาร์ต
ก็คำถามแรกเราเป็นคนดีไหมครับ
เร็วมากครับ โคตรเร็วอ่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นประจักษ์นะครับ เป็นเหมือนกับเป็น นักการเมืองคนใหญ่คนโต แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยทำธุรกิจสีเทา โหดร้าย ต่อยลูก บีบคอเมีย ทำทุกอย่างที่อะไรที่เร็วๆทำได้สุดเนี่ยต้องทำให้
จะเล่นได้ไหมเนี่ย
ก็หนักใจไหมครับว่าเร็วคนเดียวในเรื่องเนี้ย
ก็จริงๆ ก็ไม่เคยเล่นเร็วขนาดนี้นะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งแรก ตอนแรกอ่านบทก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอไม่มีมนุษย์อย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ก็ต้อง ขอบคุณไปที่พี่ปู่ครับช่วยแนะนำนะครับขอบคุณคนที่เขียนบทอุตส่าห์เขียนให้ character ได้ขนาดนี้
แต่ไม่กดดันนะครับอยู่ในหมู่คนดี
ก็ สบายๆครับมีผู้กำกับมีทีมงานคอยช่วยดูแลเรื่องการแสดง
คนสุดท้าย
พี่ก้องจะมีคนสนิท
ครับผม
เมื่อกี้คนดี
ครับ ผมแล้วแต่นายเลยฮะ นายว่าไงผมว่างั้น นายว่าไงครับ
ค่านายครับ
อ๋อครับอุ้ยมาไม่ได้ดิมาไม่ได้ ครับผม
พี่อาร์ตเป็นไง character ของเรา
ก็ถ้านายว่าเร็วผมว่าเร็วอะครับผม ผมเป็นคนดูแลแทนนายฮะทำแทนนายทุกอย่างฮะ แม้กระทั่ง ในเรื่องเดี๋ยวไปดูเอาเองว่า ทำแทนนายฮะ
เขาทำทุกอย่างที่นายท
บางทีก็เกินที่นายสั่งครับผมครับผมเป็นดีที่สุดในเรื่องแล้วกันนะฮะทั้งดีทั้งเลวที่สุดในเรื่องครับผม
ำถัดมาต่อไปคุณต้นหอม
ผมคนที่10ค่ะ
เป็นstand in ใบเฟิร์นค่ะ คิดว่าใบเฟิร์นคงรับมือไม่ไหว ของเราก็คือ ไม่คณาเราอะค่ะ
จริงๆกังวลกับใครมากที่สุด9คน
พี่เต๋า เพราะว่าเขาเป็นเฮียคุมจ้องค่ะ เราก็ทำงานอยู่ที่คาริคาริ ทำงานเป็นคาริคาริอยู่ในนั้นค่ะ มีคนที่ไม่มามีคุณแพทณปภาคุณติชา คุณใบเฟิร์นแล้วก็มีเรา4คน
เห็นว่าที่ปล่อย teaser มาเราฝืนมากกับบทนี้
จริงๆอยากขอพี่ชอตว่าให้มี acting coach ประกบอยากรู้ว่าไอเล่นบทอย่างเงี้ยมันเล่นยังไงค่ะไม่ถนัดค่ะ ใช่ค่ะ
ตาลาปีหน้าแน่นอน
ฝากด้วยนะคะเพราะว่าเป็นบทอีกหนึ่งเรื่องที่เล่นล่ารางวัลเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ในเรื่องเป็นอนงนะคะอนงก็เป็นภรรยาของพี่ก้องค่ะ ก็จะเป็นคนที่โดนกระทำโดนกระทำโดยพี่ก้องก็ไม่เคยเห็นพี่ก้องเล่น character แบบนี้เลยมาก่อนในชีวิตนะคะ ใครที่อยากรอดูพี่ก้องเล่นอะไรที่พิเศษพิเศษก็รอดูได้เลยค่ะ แล้วก็จะไม่ถูกกับน้องใบเฟิร์นอ่ะเพราะว่าเขามาแย่งสามีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำพึ่งเองก็ต้องพยายามที่จะไม่มองหน้าน้องใบเฟิร์นในกองถ่าย เพราะว่าเขาน่ารัก แล้วเราก็จะต้องเกลียดเขาอ่ะแล้วเราก็จะต้องด่าเขาในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเค ไม่มองไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าตัวจริงน้องใบเฟิร์นน่ารักมากแล้วขยันมาก ๆเลยค่ะ รวมถึงก็แบบได้ร่วมงานกับพี่ชอนนะคะ กับคุณเอสนะคะ ก็ขอบคุณมาก
เอาลูกชายมาด้วยเลยไหมคะลูกชาย
อ๋อลูกชายมานี่เลย อันนี้ก็ชอบใบเฟิร์นเหมือนกันดูสิคนรอบตัวของเราเนี่ย ชอบใบเฟิร์นหมดเลย
แต่สุดท้ายผมรักแม่ที่สุด
ดูหน้าแม่
แม่ก่อน
ป๊อปเรื่องนี้เป็นยังไงลูก
เรื่องนี้ก็เป็นลูกของพี่ก้องกับคุณพี่ลำเพิงนี่แหละแต่ส่วนใหญ่จะรักแม่ตีกับพ่อ
ใช่เพราะพ่อไปรัก เมียใหม่
แต่เราก็ไปแอบชอบเมียใหม่พ่อ
ใช่ แอบเห็นแอบดูเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็ไปแอบดูเขาที่สระ
อันนี้ใช่ spoil ป่ะครับ
ไปโอเค
สวัสดีค่ะ เอกแลค่ะ
ไม่ได้ถาม
character เป็นย้อนวัยเป็นเด็กอายุ 13 อยู่ที่อ่างทอง แล้วก็จริง ๆ ในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีใครเลยนอกจากหนูกับพี่ใบเฟิร์นแต่ตบกันอยู่อย่างนั้นมันจะตบกันเรื่องหนาแล้วเราก็จะเป็นสไตล์ว่าขี้ฟ้อง จะเก็บทุกอย่างไปฟ้องแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่พี่ใบเฟิร์นจะเริ่มมีแอะแอะแล้วเราจะเริ่มไปฟ้องแม่แล้วพาแม่ไปถึงผับก็มีเหมือนกัน
เป็นคู่เป็นตัวปั่น
ใช่ครับเป็นตัวปั่นในเรื่องเป็นคู่ตบเลย เป็นคู่ตบ คือที่แรกเข้าใจว่าเป็นจะได้รับบทเป็นสามีก็เลยยอมเลย คือความฝันจะเป็นลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบโอ้ไปมาเอาได้เป็นคู่ตบทั้งอย่างนั้นเลย
คือหยิบผิดบทอย่างนี้เหรอ
ยอมรับว่าประหลาดใจเหมือนกัน
ตั้งใจจะแค้นอันนั้น
ใช่ใช่
อ๋ออยากเป็นสามี
อยากเป็นสามีนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์กระตุกเป็นคนที่10อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่มีเราเป็นคู่ตบแทน
ผิดหวัง
ผิดหวังครับถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ไม่ได้มากเลย เพราะว่ากระเทยมันหลายบุคลิกอยู่แล้ว ก็ดึงมาบุคลิกมาเล่นเฉยๆแต่เรื่องนี้สนุกค่ะสนุกมาก
บอกพี่สอนพี่เอ็นเรื่องหน้า เรื่องของเรื่องหน้าได้
ๆได้นะคะ ได้เป็นลุกแล้ว
โอเคครับ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่หมวยครับ
พี่หมวยนี่
แม่มาเลย
กับการกลับมาที่นี้พี่หมวย เราเป็นคนดีไหมครับในเรื่องคำถามนี้ต้องถามทุกคนเลย
หน้าก็เป็นพิษอยู่แล้วจะเอาที่ไหนมาดี ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ character ของเรา
character ก็เป็น แม่ของผู้ชายคนที่สองสามีคนที่สองเนาะเป็นเจ้าของตลาดค่ะแล้วก็ อยากจะให้ลูกแบบว่าได้เมียที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามภาษาแม่นะคะ แต่ก็ตามภาษาพี่เหมือนกันเวลาเล่นก็ตามภาษาพี่
ก็คือปล่อยของเต็มที่เลย
ก็ต้องลองดูนะพี่ไม่รู้ว่าเต็มที่ไม่เต็มที่แต่พี่ก็ว่าสุดแล้วนะเพราะว่าทุกครั้งออกมากลับบ้านพี่ก็นอนสลบ ค่ะ
กิฟต์กับมิ้นท์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นดีไหมในเรื่อง
ถ้าว่าเรื่องนี้คิดว่าเป็นคนดีที่สุดในเรื่องแล้ว
เออ
ดีจริงๆหรือว่า ดีถึงจุดหนึ่ง ดีถึงจุดหนึ่งที่จะไม่ดีแล้วเพราะว่าก็เป็น pattern เดียวกันกับก่อนหน้านี้นะคะที่น้ำผึ้งที่แอบได้ยินก็คือ โดนเขาแย่งผัวเหมือนกัน เราคือเป็น feel ว่าก็เป็นในส่วนของเมียหลวงเหมือนกัน
ไม่ของเดียวกันเราเดียวกันเราก็นิดนึงโดนเหมือนกัน
คือบอกตรงอ่านไม่จบจริงเพราะว่าแบบเส้นเรื่องทุกคนมันแน่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเส้นเรื่องที่มี part หนึ่งค่ะ part ที่จะต้อง ต่อสู้กัน แล้วก็อาจจะมีผลกับอาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ค่ะก็รับบทเป็นแยมค่ะในเรื่องก็เป็นนักข่าวที่ตามตั้งแต่คือที่ไปรับบทเป็นแฟนเก่าพิเศษแล้วก็คุณแม่เรียกมาตอนแรกถ่านไฟเก่าก็ไม่ร้อนสักพักแม่สามีพัดให้มันร้อนเราก็เลยร้อนไปด้วย ก็เลยตามไปจนถึงระยะสุดท้าย ของชีวิตของ ทองประกายค่ะ
อ่ะพี่ชอตพี่เอสอีกทีค่ะ
หัว
เอาเลยครับให้ฝากเลยครับพี่ชอตพี่เอส
เรา เอาสั้นๆเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ ประมาณเดือนสิงหาคมครับทางช่องวัน31นะครับรอติดตามวันเราออกแน่นอนอีกทีแล้วก็สำหรับทองประกายแสดครับก็จะมี simulcast นะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยดูพร้อมกันที่ไทยเลยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันไอชีครับ
ก็ ต้องบอกว่าสำหรับทองประกายแสดนะคะ อยากให้ดูเพราะว่าคุ้มมากๆ แค่นักแสดงก็คุ้มมากแล้วนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็มาในบทที่หลากหลาย มีหลาย ๆ คนที่เมื่อกี้คุยกันไปนั้น ก็จะมีความ เล่นใน บางอย่างที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะคะ ก็ อย่างที่เคยพูดเสมอว่าละครของเชน261ค่ะ จะเป็นละครที่ ดูแล้วถ้า คิดเยอะก็จะได้เยอะ คิดน้อยก็จะได้น้อย ไม่คิดอะไรเลยก็จะสนุก นะคะก็อยากให้ติดตามทองประกายแสดทางช่องวันกันนะคะ ดูย้อนหลังทางไอชีค่ะ
ครับ